วันนี้มาร่วมงานเป็นยังไง
ครับ
งาน
ครับก็เป็นครั้งแรกครับที่มองกล้องนี้
กล้องคะ
เป็นครั้งแรกครับที่ผมได้มาร่วมงานเขาดาวครับก็ ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กก็มีความใฝ่ฝันอยากจะมา เล่นมาโชว์อีเวนต์เขาดาวครับก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้มีโอกาสมาโชว์ให้ทุกคนดูวันที่31นี้ครับ
ก็คือ31นี้ได้เจอกันอย่างแน่นอนที่ ไอคอน
ใช่ครับเจอกันที่ไอคอนสยามนะครับ31ธันวาคมนี้แน่นอนครับ
เตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
ครับก็จะเตรียมโชว์ครับจะเตรียมโชว์สุดพิเศษนะครับที่ไม่เคยโชว์มาก่อนครับมาให้ทุกคนรับชมกันครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ถามถึงผลงานตอนนี้
ครับผม
ผลงานอัปเดต
งานใช่ไหมครับก็ มี debut single ใช่ไหมครับที่ผมปล่อยไปก็คือ All Night Featuring Local ครับก็ฟังได้ทุก streaming platform เลยครับ MV ก็ชมได้ที่ YouTube Phone 1 ENT ครับส่วนตอนนี้ก็กำลังเตรียม เพลงใหม่ๆอยู่ครับอาจจะมากกว่าหนึ่งเพลงครับก็ ต้องรอดูรอติดตามครับ
แนวไหนแนวไหนแนวไหน spoil ซิ
ก็เพลงแรกก็เป็นเพลงสนุกสนุกเป็นเพลงที่เต้นตามกันได้ใช่ไหมครับก็ เพลงต่อๆไปก็อาจจะมีแนวอื่นแง่มุมอื่นมานำเสนอก็ต้องรอติดตามกันดูครับ
ตอนนี้เตรียมไปกี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์เหรอครับ อืขอ ไม่พูดเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่าครับแต่ว่าใกล้มากๆแล้วครับเตรียมตัว อยากทำให้ผลงานออกมาดี make sure ว่าออกมาดีแล้วก็เมื่อพร้อมแล้วจะ รับรองว่าทุกคนจะได้รับชมแน่นอนครับ
เพลงนี้เรามีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหน
ครับ ก็ เป็นปกติเพลงที่ผมปล่อยใช่ไหมครับผมจะเป็นคนจะมีส่วนร่วมในทั้งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองเลยครับก็จะช่วย arrange ช่วยเขียนเพลงด้วยครับผม
ปีใหม่นี้อยากอวยพรแฟนแฟนคลับของเราว่ายังไงบ้าง
ครับสำหรับปีใหม่นี้นะครับก็อยากให้ทุกคนร่วม
ฝาก
มาร่วมฉลองนะครับเข้าสู่ปีใหม่ครับส่งท้ายปีเก่ากันนะครับก็ขอให้ปีใหม่นี้ ดีกว่าเดิมสัก100เท่าเลยแล้วกันครับ
หลังจากรับงานปีใหม่แล้วมีแผนไปเที่ยว
ยังไม่มี plan ไปเที่ยวเลยครับตอนนี้ก็ โฟกัส ทำเพลงครับ แล้วก็แอบ เข้า เล่นช่วงนี้แอบเข้ายิมเล่นฟิตเนสอยู่นิดหน่อยครับก็เตรียมเพลงแล้วก็ออกกำลังกายประมาณนี้ครับ
เพลงใหม่นี่คือ ครับ
อะไรนะครับ
จะพูดขึ้น
อ๋อไม่ขนาดนั้นครับก็เพื่อสุขภาพครับเวลาโชว์อะไรอย่างนี้จะได้ไม่เหนื่อยง่ายเผื่อเต้นหลายๆเพลงอะไรเงี้ยจะได้มี energy entertain ทุกคนครับ
ล่าสุดคอนเสิร์ตแจ็คนะใช่ไหม
อะไรนะครับ
คอนเสิร์ตแจ็ค
อ๋อผมเพิ่งกลับมาจากประเทศเกาหลีครับตอนคอนเสิร์ตเฮียก็ตอนนั้นผมอยู่เกาหลีครับผม
แล้วมีโอกาสได้เจอกันหรือยัง
เลยไม่ได้ไปครับ
มีโอกาสได้เจอกันหรือยัง
ยังไม่ได้เจอเลยครับ ใช่ครับ
เคยเห็นรอบก่อน
อ๋อใช่ครับ ก็
ไปทำอะไรที่เกาหลีอะคะ
อันนะครับ
น้องไปทำอะไรที่เกาหลีไหมครับ
ไปเที่ยวครับไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยวอย่างเดียว
ใช่ครับแล้วก็ไปเจอโปรดิวเซอร์ครับโปรดิวเซอร์เพราะว่าอย่างค่าย 411music ก็จะมีทีมเกาหลีกับทีมไทยครับ ก็จะไปทำเพลงกับทีมเกาหลีนิดหน่อยไปเจอทีมเกาหลีครับผม
แล้วอย่างนี้กับทีมเกาหลีเราจะมีแบบงานอะไรเพิ่มเติมกับเขา สำหรับงานเพลงของเราอะ
ครับผมก็สำหรับทุกเพลงของผมครับก็จะเป็นทีมงานไทยกับทีมเกาหลี ทำงานร่วมกันอยู่แล้วครับตาม บริษัท 411music ครับผม
อ่ะแล้วอย่างเงี้ยซิงเกิลใหม่ของคุณจะมีส่วนร่วมในเพลงไหมเพราะว่าอย่างล่าสุดของแอลลี่คุณก็ไปมีส่วนร่วมในเพลง
ครับก็ อย่างเพลงใหม่ครับก็เขียนเองด้วยครับก็ส่วน ผมจะเป็นคนที่ชอบ เขียนเพลงเองครับชอบแต่งทำนองเองครับเพราะรู้สึกว่าเราจะได้ ถ่ายทอดความเป็นตัวเราลงไปในเพลงได้มากที่สุดครับ
ไหนพูดถึงการทำงานที่ขอถามถึงการทำงานที่ทำกับแอลหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างในงานเพลง
ครับจริงๆแล้วคือเพลงนั้นน้องทำมา เกือบทั้งเพลงเลยครับคือเป็นไอเดียของน้องหมดเลยครับคือ น้องเป็น main หลักครับคือติดแค่ว่าตรง verse เหมือนว่า ตอนนั้นโปรดิวเซอร์ส่งมาให้ผมแล้วตรง verse ว่างก็ช่วยเขียนแค่ตรง verse เฉยๆครับ
อ่ะ
ใช่
แล้วอย่างนี้คุณจะไปจอยกับศิลปินอื่นอีกหรือเปล่าในแผนปีหน้ามีไหม
ครับก็ต้องรอดูครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ตอนนี้ผมเตรียมเพลงของผมเองเนาะครับส่วนร่วมงานกับศิลปินท่านอื่นก็อยากให้รอดูในอนาคตครับว่าอาจจะมี feat กับใครหรือร่วมงานกับใครครับผม
อ่ะ งั้นสุดท้ายให้ tytan ฝากผลงานเพลงเลยค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้ฝาก All Night Featuring Loco ด้วยนะครับ สามารถรับชมได้มิวสิกวิดีโอครับที่ YouTube 411 ENT ครับ แต่ว่า stream ได้ทุก streaming platform เลยครับ ก็ระหว่างรอเพลงใหม่ก็ฝากไปฟังฝากไป stream debut single ครับผมกันก่อนนะครับ ระหว่างรอเพลงใหม่ รับรองว่าไม่นานเกินรอแน่นอนครับ